ปราณธรการแพทย์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำ 5 ท่าออกกำลังกาย ป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง การออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวไหล่ จะช่วยกระตุ้นการสั่งการและควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ โดยผู้ป่วยสามารถทำเอง หรือญาติสามารถช่วยออกกำลังกายให้ผู้ป่วยได้ เพื่อป้องกันภาวะข้อไหล่เคลื่อนหลุด มาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ ท่าหมุนข้อไหล่ ให้ผู้ป่วยนอนหงาย แขนวางข้างลำตัว ผู้ดูแลประคองข้อศอกและข้อมือผู้ป่วย กางแขนผู้ป่วยออกเล็กน้อย จากนั้นหมุนแขนเข้าออกจากลำตัว โดยให้ผู้ป่วยช่วยออกแรงตาม ทำทั้งหมด 20 ครั้งต่อรอบและ 3 รอบต่อวันค่ะ ท่าที่ 2 ท่ากางแขน ผู้ป่วยนอนหงายแขนวางข้างลำตัว ผู้ดูแลประคองข้อศอกและข้อมือ กางแขนผู้ป่วยออกจากลำตัวประมาณ 60 องศาแล้วหงายฝ่ามือขึ้น กางแขนต่อจนสุดการเคลื่อนไหว โดยให้ผู้ป่วยช่วยออกแรงตาม ทำทั้งหมด 20 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 3 ท่ายกแขน ผู้ป่วยนอนหงาย แขนวางข้างลำตัว ผู้ดูแลประคองข้อศอกและข้อมือ ยกแขนขึ้นช้าๆ โดยขณะยกแขนข้อศอกเหยียดตรง ฝ่ามือหันเข้าหาลำตัว โดยให้ผู้ป่วยช่วยออกแรงตาม ทำทั้งหมด 20 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 4 ท่าเอื้อมมือ ผู้ป่วยนอนตะแคงให้แขนอ่อนแรงอยู่ด้านบน แขนเหยียดตรง ผู้ดูแลประคองข้อศอกและสะบัก จากนั้นให้ผู้ป่วยออกแรงเอื้อมมือไปทางด้านหน้า โดยผู้ดูแลคอยประคองตลอดการเคลื่อนไหว ทำทั้งหมด 20 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 5 ท่ายักไหล่ ผู้ป่วยนั่งตัวตรง แขนวางข้างลำตัว ผู้ดูแลประคองรอบหัวไหล่และสะบักของผู้ป่วย จากนั้นให้ผู้ป่วยพยายามออกแรงยักไหล่ทั้งสองข้างขึ้นด้านบน โดยผู้ดูแลช่วยดันขึ้นตามการเคลื่อนไหวของผู้ป่วย ทำทั้งหมด 20 ครั้งต่อรอบ 3 รอบต่อวัน ข้อควรระวัง ไม่ควรออกแรงดึงหรือกระชากต่อหัวไหล่ เนื่องจากกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่สำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองมีการอ่อนแรง จะทำให้เอ็นรอบหัวไหล่ฉีกขาดหรือบาดเจ็บได้ง่าย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องปราณธรการแพทย์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ